สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
มาทำอะไรกันคะ สรุปเลยนะ วันนี้พาน้องมาทำอะไรพี่บิ๊ก
มีเกมให้เล่นค่ะ mission
อะไร เกมให้เล่นเกมอะไรคะ
ใช่
หน้าหน้าเหมือน produce รายการ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไหนมาดูซิ
ไหนมาดูสิ
และนี่นะครับก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้ว
ไวมาก
เวลาไวมากจริงๆ สรุปเลยนะ วันนี้พาน้องมาทำอะไรพี่บิ๊ก
เอาตรงๆฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะทีมงานไม่ได้บอกอะไรฉันเลย
หนูก็ไม่รู้เจนรู้หรือเปล่า
กูไม่รู้พี่โดนลากมาเนี่ย
เออ
พี่ใบบัวรู้หรือเปล่าคะ
ฉันเดานะปลูกต้นไม้ยังไงทีมงาน
คนรู้คนเดียวเนี่ย โปรดิวเซอร์ว่าไงคะ
มีเกมให้เล่นค่ะ mission
อะไร เกมให้เล่นเกมอะไรคะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูในกติกาข้างล่างละกัน
โอเค
อ่ะต้องไปดูด้วยไหนอะตรงไหน
หาก่อน
ไหนกติกา
ดูข้างล่าง ตอนนี้พวกเราทั้งสี่คนพร้อมแล้วที่จะไปทำ
อ่า
mission ในวันนี้พร้อมไหมจ๊ะพร้อมจ้ะ
Mission ของเราวันนี้นะคะก็คือจะมีโจทย์ให้ น้องๆนะคะ ให้เอ่อใบ้คำสิบชนิดค่ะ ต้นไม้สิบชนิดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขนุนจะทำการแบ่งทีมให้น้องๆค่ะ
เย้แบ่งไงครับพี่ขนน
ก็จะต้องให้เอ่อคนหล่อกับคนหล่ออยู่ด้วยกัน
พี่ขนนให้โอกาสได้กี่นะคนหล่ออยู่ด้วยกันคนหล่ออะร่วมจมนะ ไม่แต่ร่วมจมกว่าถ้าหนูอยู่กับพี่บิ๊ก เอาเลยไม่ต้องไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเขาจัดให้แล้วอ่ะ เดี๋ยว
ได้
ทุกที่เราต้องแข่งกันนะทำไมวันนี้
ไม่เป็นไร วันนี้ทีมพิธีกรแข่งกับทีมแขกรับเชิญเออ
ได้ให้มันรู้กันไปเลยแขกรับเชิญกับพิธีกร
มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แจกซองค่ะ
อะไรกันแน่บอก นะคะขอก่อนอื่นขอเบิกไหวแค่ก่อนค่ะจะฟาดลูกก่อนเลย
ให้ไปแข่งทีละทีมดีกว่า
อ๋อแล้วก็จับเวลาเลย
ได้
อ่า
เราจะได้ดูความหายนะของเขาได้สะใจหน่อย
ต่อยจบต่อยจบใครแข่งก่อน
มั่นใจเหรอพี่เป่าอะ
เอาให้พี่ตอบไปเลย
มาใครเป่าอาจารย์โอ้โห
บอก มา
โอ้โห
ยังยิง
โอ้โห
กระเป๋ายิงจบใครแข่งก่อนแพ้หรือชนะแข่งก่อน
แพ้นะแข่งก่อน
แข่งก่อนแพ้แข่งก่อน อ่าได้ไม่มีปัญหา นะคะทั้งบูมแล้วก็บิ๊กพร้อมแล้ว แล้วก็คำใบ้ของเราอ่ะ อย่าเรียกว่าคำใบ้เลยเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
เริ่ม
เออ
จับเวลาค่ะ
ไป
อ่ะไปเริ่มเอาแล้วกัน
ขออันนี้ก่อนเลย อันนี้น่าจะง่ายสุด
อะไรอะไรอะไร
หน้าเหมือน หน้าเหมือนโปรดิวรายการ บอกเลยว่าต้องนี้
หมาเหรอ ดอกหน้าหมาเหรอ
ดอกหน้าแดงเพราะว่าพี่ป้ายอ่ะชอบทาบัตรออนสีแดงตลอด
อันนี้ก็รู้จัก
ดอกอะไร
มันคือดอกหน้าวัวที่ฉันแซวเธอตอนเปิดมา
แล้วถ้ามันหน้าเหมือนหนูเลยนะเหมือนโปรดิว
ไม่หน้าเหมือนมันเลย
เราเลือกอันนี้เพราะว่า
โอเคหนึ่ง
แดงๆไว้ก่อน
อ่ะวางเลยวางเลย
เป็นด่างๆใครก็ต้องรู้จัก
อัน ไหนอันไหนล่ะ
อันนั้นแหละ ไปอันต่อไปเหนียวมะจาได้ดูเหนียวมะจาได้ดูอะไรวะไม่เขาไม่มีส่วนข้างนี้นะเราดูกับเอาทำไม ควายเหนื่อยหนึ่งพยางค์
ฮะ
ควายเหนื่อยหนึ่งพยางค์
เหนียวมันจะลูกคือยางอะยางไงยางทำยางปะ
มีต้นทะยังเหรอ
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน
สามพยางค์ต้นไม้ใหญ่มีเถาวัลย์ติดแท็กโค
ยากจังอ่ะ
ถือว่ามันต้องมีต้นเนี้ยไปเหนื่อยคืออะไรอ่ะกี่ต้นแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้คุณเหนื่อยไหมคะ
กูเหนื่อยมากค่ะไม่ใช่ควายก็เหนื่อยค่ะ
เหมือนโดนแกงอ่ะ
โอ้ สวยเอามาเลย
สิบวิสุดท้าย
เอาจบแล้วจบค่ะ
เออ จบดราก้อนบอล ดราก้อนบอลแน่นอนต้นน่ะ
เออ จบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบค่ะเย้
ใช้เวลาคุ้มมาก
มั่นใจค่ะว่าเทปนี้เราชนะแน่ๆ
บอกเลยว่าเราทายถูกมากกว่าห้าข้อแน่เพราะว่าจิตวิญญาณของเราสองคนน่ะมันแบบ มันเหมือนเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไฟฟ้าแบบลงมาจึ้งจึ้งจึ้งเลย
เราเราคือเราคือ angel เราคือ สื่อของธรรมชาติบางทีเราก็มาสิงตามต้นไม้เป็นลูก
เพราะว่าธรรมชาติได้ลงโทษพวกเราได้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูอีกทีมดีกว่าว่าเขาจะหาต้นไม้ได้มากกว่าเราหรือเปล่า
น่า ว่าจะดีสักแค่ไหนกันเชียร์
ครับผมพี่เจสตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาของเราแล้วนะครับที่เราจะมาหาต้นไม้กันนะครับผม
ใช่
เราจะมาดูกันว่าของข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ
แต่เราจะแยกเป็นด่าง ปกติเขาจะเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งถึงสิบแต่เราจะเรียงตั้งแต่เลขสิบมาถึงหนึ่ง
อ่า เฮ้ย
โอ้ย
ไล่ตั้งแต่ด้านล่างมาถึงด้านบนเชื่อว่าจะง่ายกว่า
เดี๋ยวนะ เฮ้ยจริงๆแต่ว่ามันน่าเป็นเคส
เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
ฮะ
เวลาแล้ว
ห้าสี่สามสอง เวลาเดินแล้วจ้า
มา
หน้าหน้าเหมือนโปรดิวรายการ ข้าวเป็นด่างๆใครๆก็ต้องรู้จักนะ
เป็นดักด่า
แล้วมีกี่ด่างอ่ะดู
อันนี้ว่า
พี่ว่านี้
อันนี้อันนี้ด่างกว่า
เองว่าไง
มันก็ด่างนะแต่ว่าด่างเยอะกว่าที่
เออพี่ว่านี้อันต่อไปเหนียวมาจาเลดู
ฮะ
เหนียว
หมดเวลา
โกง
มาจะ
แล้วหมดเวลานี่นี่เลือกตามเราหรือเปล่าเนี่ย
โกง โกง
โกงอะไรโกงอะไร
โกง
คุณอะไรเนี่ย
อะไรนะ
เหนียวมาจาเล
เหนียวประจาเล่ดูม
อันนี้คือเหนียวมาจาเลดูของน้องผม
ควายเหนื่อยหนึ่งพยางค์
น่าจะใช่แหละมีเขามาแบบนี้ น่าจะต้น
ต่อไป
สามพยางค์ต้นไม้ใหญ่มีเถาวัลย์ติดแท็กทู
ว่า
สิบวิเลยตัง
สิบวิสิบวิ
เอานี่เลยนี่เลย
เก้า
นี่เลยนี่เลย
ใกล้สุดใกล้สุดเออ
แปด
เอาหน้าวัวมาอีกแล้ว
เจ็ด หกห้า สี่
เฮ้ยมันซ้ำกันนี่หว่า
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งศูนย์
หมดเวลา ยังไง วางมือไหม
วางวาง และตอนนี้นะคะพวกเราทั้งสองทีมเนี่ยก็ได้เลือกต้นไม้สิบต้นตามคำใบ้ได้ครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยจาก พี่ขนุนกันดีกว่า
อ่าอยากให้ recheck แบบ คร่าวๆก่อนว่าทีมไหนแบบว่าประมาณไหนแล้วแบบหยิบพลาดหยิบผิดกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพี่
คร่าวๆ
ค่ะอันนี้ฝั่งใครเอ่ยของทีมไหนเอ่ย
ขนม สั่งหนูค่
ความบูมบิ๊กค่ะ
อ๋อ
ะ
ดูก่อนนะคะ ขอดูก่อน
ถูกหมดถูกหมดถูกหมด
โอ้ย
อ่ะถือว่าครึ่งครึ่ง
ต้นหนึ่งห้าว่า
อ๋อ ครึ่งครึ่งก็ยังได้อยู่
นี่เดี๋ยวค่อยเฉลยทีเดียวเลยดีกว่า
ให้ฟังหน่อยคำใบ้แรก
ไหน คำใบ้แรกสีสวยงามบางทีก็แดงก็เหลืองชื่อต้นมีผลไม้
หนึ่งคะแนน
ชื่อชื่อมันชื่อว่าอะไรนะคะอันนี้
สับปะรดสีจ้ะ
อ๋อเนี่ยสับปะรดสี
ตามมา สี่ได้หนึ่งแต้มจ้า
เราไปหยิบมาจากไหนกันนะครับ
แก้วแหวนเงินทอง
แก้วแหวนเงินทองก็คืออัญมณีสามสี
แล้ว
ค่ะทีมไหนได้คะ
อัญมณีสามสีก็จะเป็นอันนี้ค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเราก็ไม่หยิบหรอเราหยิบนะอ๋อเราหยิบมา
เราไม่มีสามสีเรามีสีเดียว โอเคหนึ่ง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 
อ่ะ อ่าเจ๊
น้องเจนอ่านคำใบ้ที่สาม
เฮ้ยไอ้บูมบูมหยิบบูมก่อน
อ่าหนู
เอา
อวัยวะดราก้อนบอล
อ่าลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
อวัยวะ
ก็อันนั้นก็ต้องอวัยวะดราก้อนดิ
ไม่มีใครหยิบมาเลยค่ะ
ว้ายมันคือต้นไหนครับคุณพี่
คือต้นนี้ค่ะ มันอันนี้คือ อันนี้ลิ้นมังกรแคระอันนี้ลิ้นมังกรหมดเลยตรงนี้
อันนี้ใช่ไหม อ่าอ๋อ
เออ
ลิ้นมังกร
โบกสายเขียวฮะโบกสายเขียวพัด
อ๋อ
พัดลม
หนูว่าเคยจะโบกแต่สายแดงรถบัสแถวนี้
ที่นี่ก็มาเก่งว่า โบกสายเขียว
หกสายเขียว
โบกสายเขียวคือ
คืออะไรคะ
โบกสายเขียวคือโบกคือกวัก
อะไรคะ
กวัก
นางกวัก
กวัก กวักเขียวก็คือมรกต
โอ้กวัก
กวักมรกต
กวักมรกตกวักมรกตอ่ะอันนี้ค่ะกวักมรกต
มรกต อ่ะเอาเขาหยิบมาหรือเปล่าแค่นั้น
ถูกข้อไหมคะ ถูกข้อไหม
สอง
ถูกค่ะถูก
ปีศาจชื่อเหมือนชนิดของชีสช่วงนี้ฮิตมากซึ่งมันคือ monster อะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะที่ผู้ที่ดาราเขาชอบถ่ายรูปลงกันอ่ะดูแค่นี้
ราราชินีไม้ใบค่ะ
อ่าราชินีไม้ใบ
อันไหนอันไหนเอ่ย
อันนี้เพราะว่าหนูว่าเห็นคนถ่ายบ่อย
หนูว่านี้ ใช่
ใช่ค่ะถูกต้อง
เย้
อ๋อ
ได้ได้ได้
เฮ้ยแต่เขาก็ได้เหมือนกันนะ
ใจแล้วนะใจแล้วนะ
สามพยางค์ต้นไม้ใหญ่มีเถาวัลย์ติดแทททู
ใส่ใบสักค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
อุ้ยพี่เขาพูดบ่อยมาก
ใส่ใบสัก
เออติดเพชรพูกไง
เมื่อกี้
ใส่ใบสักไม่มีใครได้เลยเมื่อกี้เนี้ยเห็นว่าหยิบอยู่แต่หมดเวลาก่อน
โอ้ ย
อ๋อ
ใช่ ผมหยิบแต่หมดเวลาสองคนนี้เอาฟังเอาฟังเอาฟัง
เจจะเอาต้นหนึ่งวางแล้ว
ไม่แต่ถึงมีแต่แต่ถึงมีเวลาก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาหยิบหน้าวัวมาสองอันแล้วมันครบสิบไปแล้ว
อ่ะบูมต่อไป ควาย
ถามจริง ถามจริงว่าคิดคำใบ้ได้ยังไง ดูคำใบ้ดีๆนะ ควายเหนื่อย
พยางค์เดียว
ฉัน
หนึ่งพยางค์
จะรู้แล้วว่าคือต้นไหน
คืออะไร
มันคือควายไหนคือควายล้า มันมีต้นหนึ่งชื่อพลา ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ละ ฮะโอเค
ใช่ค่ะ
ไปด้วย
ต้นคล้า
แต่ฉันไม่รู้ว่าต้นอะไร
ต้นพลาคือต้นไหนคะ
คล้าใช่ อันนี้ค่ะคล้า
โอ้โห
เฮ้ยเท่ากันแล้วข้อแปด
โอ้โห อันเนี้ยงงมาก เหนียวมาจาเล่ดูม
ต้องมีท่าด้วยไปดูเมื่อจาเร่ดูเมื่อจา เฮ้ย
เดีย
ยางอินเดีย
โอ้ my god
ยางอินเดียอันนี้ถูกค่ะ
ข้อเก้าคือเป็นด่างๆใครๆต้องรู้จักนะอ๋อ
เป็นนางๆใครๆต้องรู้จักครูด่างมะคะ
ก็ต้องภูด่างอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะภูด่างภูด่างของเราจะเป็นอันนี้จ้า
วาย
เฮ้ย
คุณพี่อันนี้ภูเขียวไม่ใช่ภูด่าง
ภูหยกภูหยก
ก็ถือว่าได้
เป็นภูด่างตระกูลภูเดียวกับภูด่าง
ของหนูไม่ใช่เหรออันเนี้ยหนูภูด่างป่ะอันเนี้ย
อันนี้เลกาซี่จากไม้มงคล
โอ้จบ
เท่ากันแล้วเหลือข้อสุดท้ายตัดสิน
กันแล้ว
อุ้ย
ว้าวแต่โปรดิวรายการ
งั้นก็ต้องเป็นต้นวอกกันสิ
เราเลือกเลยมันคือต้นหน้าวัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เอางี้เราเลือกมาสองต้นเราก็ได้สองคะแนน
ไม่ดีไม่
ได้ไหมได้ไหมได้สองต้นสองคะแนน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได
สรุปแล้วคน้ที่ชนะก็คือเสมอ
ครับ
เท่าเท่า
เท่ากั น
เฮ้ย
วันนี้ค่ะทางรายการบอกว่าถ้าทีมไหนชนะนะคะ จะได้มีสิทธิ์เลือกต้นไม้กับกระถางหนึ่งชุดกลับบ้านไปฟรีๆเลย แต่ว่าวันนี้นะคะมีสองทีมที่ชนะค่ะงั้นเราก็ให้สองทีมเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราถ่ายโพสต์นางฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วและเขาบอกว่าไม่มีทางแพ้แน่นอนรอบนี้ ครั้งที่แล้วจะแพ้เธอแล้ว เธอเล่นตุกติกแน่นอนฉันรู้ อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะจบไปนะคะขอให้สองหนุ่มเนี่ยได้ฝากผลงานช่องทางการติดตามก่อน
โอเคให้ผมก่อนเลยเนาะก็ยังไงนะครับฝากด้วยนะครับผมช่อง Hunter Record นะครับผมตอนนี้นะฮะก็มีสองเพลงนะครับที่ลงแล้วนั่นคือเพลงจะตายแล้วกับเพลงลืมไม่ลงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมก็สามารถติดตามนะครับทางช่อง YouTube Hunter Record นะครับหรือว่าเพลงต่างๆเนี่ยก็ลงสตรีมมิ่งทุกทุกช่องทางแล้วนะครับผมก็สามารถติดตามและโหลดฟังกันได้เลยฝากด้วยครับ
ต่อไปค่ะ
ครับผม สำหรับผมนะครับก็อยากจะฝากนี่นะฮะเร็วๆนี้พวกเรา superboy ทั้งเก้าคนนะฮะจะมีซีรีส์ชื่อเรื่องว่า Gen Y The Series นะครับ
ว้าว
แต่ว่านอกจากซุปนอกจากซุปบอลก็เป็นอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะนอกจากพวกเรา superboy แล้วยังมีเรา
ใช่ใช่ใช่
เน็ตไอดอลหรือว่าแขกรั่บเชิญเยอะแยะเลยฮะซึ่งตอนนี้นะฮะทางเราลงทางเว็บนิยายเรียบร้อยแล้วนะฮะจบแล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช จบแล้วจบแล้ว
ยังมันมันเขาเรียกว่าจบเฟสแรกจบ
อ่าจบเฟส
มัน
แบบว่าใช
แรก
จะมีหลายตอนหลาย
่
episode
ถูกอ่านได้ที่ไหนลูก
แต่ว่า
สามารถอ่านได้ที่เว็บจอยลดาแล้วก็ทางวาลัยครับผม
อ่า
ช่องทางการติดตามของทั้งสองคนเนี่ยติดตามได้ทางไหนบ้าง
เออ
ตามได้ทางนี้เลยครับ
อ่า
มีสองอันนะมีสองตรงนี้นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณเยอะขนาดนั้นเหรอ
เหนื่อยเขา
โอเค
ปอยได้ไหมคะว่าเดี๋ยวคุณจะไปถ่ายอะไรกันนะคะ แม่ลูกคู่นี้
ก็ก่อนหน้า Gen Y The Series นะฮะก็จะมีการถ่ายทำเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ใครทำนิ้วเหรอ
ไม่ใช่ภาคสองอ่ะ
อ่า
น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
เออ
The Moment ซีซั่นสอง
อ๋อ ต้องรอติดตาม ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆแบบนี้ที่เรามาถ่ายทำนะคะ
ใช่ค่ะ
ร้านใบบัวอยู่ที่ไหนครับพี่บิ๊ก
อ่าร้านไอ้โพนะคะอยู่ที่ตลาดนัดต้นไม้เรียบด่วนรามอินทรานะคะอยู่เลยเดอะวอล์กมานิดนึง
ได้สามารถนี่ครับจอดรถได้ในเซเว่นหรือว่าด้านหลังนะครับใครที่สนใจต้นไม้ฟอกอากาศก็มาสอบถามที่พี่ขนุนหรือว่าคุณแม่ใบบัวได้เลย
ใช่เพราะว่าที่นี่ก็เป็นแหล่งรวมต้นไม้เลยและที่สำคัญเอ่ออยากให้ทุกคนเล็งเห็นถึงแบบความสำคัญของอากาศเนาะของออกซิเจนของเขาเรียกว่านะการปรับตัวในยุคใหม่ๆของเรานี้นะคะใช่
ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้นไม้เนี่ยมันมีหน้าที่ใบมันเนี่ยมีหน้าที่คายออกซิเจนให้อยู่แล้วซึ่งร่างซึ่งคนเราเนี่ยต้องการอยู่แล้วนะครับผมก็อยากให้ติดบ้านไว้สักสองสามต้นถือว่าดี
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองคนมากๆเลยที่มาร่วมสนุกกันวันนี้นะครับต้องลากันไปก่อนสำหรับรายการไหนมาดูซิที่สำคัญอย่าลืม
อ่าขอบคุณมากครับ
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe และกด
กดกระดิ่ง
เย้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย